สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแบบจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวเป็นพ่วงแม่ลูกคอกเกษตรนั่นเองนะคะ เป็นยี่ห้อ SCANIA นั่นเอง จะเป็นสองคันหน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ จะมี P สามร้อยหกสิบแรงม้าก็คือคันสีขาวนะคะ
ครับ
ส่วนอีกคันหนึ่งคันสีลายลายน้ำเงินจะเป็นเอ่อสามร้อยสิบแรงม้านั่นเองนะคะ
อ่า
อ่ะจะดูคันไหนก่อน
ตั้งใจ ตั้งใจใส่เสื้อ SCANIA มารีวิววันนี้วันนี้
ก็ตั้งใจนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่าจะรีวิวหลายคลิปแล้วไง เราก็ไม่ได้รีวิวสักที
ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้ก็ขอสักหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ
อ่านะครับ
เอาคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ คันนี้มาดูเลย ตัวยอดนิยมของ SCANIA P สามหกศูนย์
อือหือ
เออกระบะ อ่า เป็นของอู่ ซี ที ทักนะ กระบะเบามาก
ใช่ค่ะ ก็สำหรับคู่นี้นะคะ เป็น P สามร้อยหกสิบแรงม้า เป็นรถปีห้าแปดนะคะ ราคาหน้าร้านเปิดไว้อยู่ล้านแปดห้านะลูกค้า เอ่อ งบทั้งสองคัน หนูให้ใช้งบอยู่ที่ สามแสนถึงสามแสนห้าหมื่นบาท สำหรับตัว สามหกศูนย์ เนาะ จะส่งงวดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกสิบงวดนะคะ ส่วนน้ำหนัก น้ำหนักที่พี่ปอนแจ้งว่าเบาเนาะ ที่หนูคิดคร่าวๆไว้อะ น้ำหนักบรรทุกได้มันอยู่ได้ที่ สามสิบตัน ห้าร้อยยี่สิบกิโลนั่นเอง
อันนี้บรรทุกเนื้อได้
เนื้อเนื้อ อันนี้คือคิดแบบคร่าวๆให้
อืม นะเบาเบามากจริง เป็นกระบะ ตัวนี้เป็นแผงข้างเป็นอ่ามีเนียมนะ
มีเนียม ส่วนพื้นเป็นเหล็ก
อ่า ใช่ใช่ครับนี่ความสูงกระบะก็สองเมตรนะ
สองเมตรสอง
โอ้สองเมตรสองเลย
ใช่
นะครับ ความยาวตัว SCANIA รู้สึกว่ายาวมากนะ ยาวกว่ารถญี่ปุ่น
ใช่
ความยาวตัวแม่หกเมตรสี่สิบ
หกเมตรสี่ ส่วนตัวลูกจะอยู่หกเมตรแปด
นู่นน่ะ
นะคะ ความกว้างก็สองเมตรห้า เท่ากันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ครับผมนี่มาดู ตัวไหนก่อนตัวดูหัวก่อนหรือไหม
หัวก่อนก็ได้ไล่ไปคันๆไป
มาดูหัวไหม อ่ะ อ่า ตัวนี้ได้ยางหน้าคู่คู่หนึ่งนะเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย
อืม ราคานี้ได้ยังหน้า
หลักๆใช่ครับหลักๆ ผมมีพวกขัดสีหัวพวกกระทะล้อแล้วก็เก็บงานไฟแล้ว ยังเหลือรายละเอียดนะ เล็กๆน้อยๆอ่า
แอร์ แล้วก็เช็คระบบรับ
แอร์ไฟฟิล์มแบตเตอรี่ ใช่ครับ อ่า ที่สามหกศูนย์นะตัวนี้เกียร์ Opticruise นะครับ นี่หัวอ่าแคปเล็กนะ ตัวนี้เป็นหัว ซี พี สิบหก แอล อ่านะทรงสวยเลยนะ กระวงกระบะสีพวกนี้เดี๋ยวมาคุยกันได้นะ ถ้าอยากให้ทำนะแผงหน้าพวกเนี้ยนะครับดูแผงหลังนะครับ นี่พวกเม็ดอาร์คพวกเนี้ยนี่เดิมนะ
อันนี้มันเป็นแคปเล็กแคปใหญ่
แคปเล็ก
แคปเล็กเนาะ
อ่า ยังยังไม่ถึงแบบไม่มีที่นอนแบบหัวขยันอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อ่
ก็ยังได้อยู่ยังมีที่ให้เรานอนได้อยู่
มีมีที่นอนอยู่แต่ก็ต้องพับเบาะเหมือนเดิมนะ พับเบาะ ภายใน
ภายในถือว่าดูดีเลยนะ
ใช่เป็น
เลขไมล์ไม่ต้องพูดพูดถึงลูกค้ารถปีห้าแปด แล้วเป็นข้อเกษตรด้วย
ร้าน ใช่ร้านอ่าหมื่น
ร้าน อ่าร้านหลักหมื่น
ร้านหมื่น
ส่วนอีกคันนี้ก็ร้านหลักแสน
ใช่ใช่ใช่ รถได้เป็นแบบ วิ่งล่องอย่างเดียวพวกนี้นะครับ
แต่ว่าปีมันต่างกันนะ
นี่
อี สามหกศูนย์นะมันปีห้าแปดนะแต่ว่าตัวนู้นน่าจะเป็นปีห้าเก้า
เก้าสามร้อยสิบหายากมากเลยนานๆทีจะเจอ
นั่นแล้ว
นะส่วนมากจะมีพวกสามหกศูนย์แบบนี้มานะครับ
ใช่
ให้ดูภายในนึง
อ่า
เห็นไหมอ่ะดูหนึ่งเมื่อกี้ ซี พี สิบหก แอล นะครับ หัวภายในสวยกิ๊บเลยนะ นี่ครับ
อ่ะดูเลขไมล์สักหน่อยไหม
ได้เลยนะ ดูเลขไมล์ครับ สองเพลาแหนบนะพวกนี้ บอกก่อนนี่ครับเลขไมล์หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดกิโล
อ๋อยังยี่สิบเอ็ดอยู่เนาะ
ใช่
หนูนึกว่ามันจะเกินนี้นะ
ไม่มีแล้ว อ่านี่แบตเตอรี่มีไฟเฉยเลยอ่ะ โอ้สตาร์ทปุ๊บเครื่องไฟเครื่องโชว์เลย <laughs> อ่าลงแล้วหายแล้ว พวกนี้บางครั้งก็แบตเตอรี่โชว์บางครั้งก็แอร์นะ ถ้าแอร์ไม่เย็นมันก็โชว์แล้วตัวนี้SCANIA ต้องคอมจับอีกที อ่า นะ ครับ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวไล่เช็คโค้ดให้นะครับ เครื่องกับพอนะ ภายใน ภายในสวยกริบนะเบาะตัวนี้ไม่ใช่เบาะลมนะเนี่ยเบาะธรรมดา ด้านหลังให้พอนอนได้นะ แต่อยากให้ดีก็คือพับเบาะ พับเบาะเอา นะครับ อ่า ล็อกคงอะไรได้เหมือนเดิม เนี่ย SCANIA รถยุโรปดีอย่างหนึ่งเวลาสองเพลา เขาสามารถล็อก เอ่อเฟืองท้ายเขาล็อกสองชั้นอ่ะนะล็อกเพลาข้างได้ด้วยนะครับ นะ ดีมากเลยแต่รถญี่ปุ่นก็มีแค่ล็อกล็อกอ่า ล็อกเฟืองท้ายอย่างเดียวนะครับ โอ้ดูควัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้อย่างกับรถ remap มากองกองตันด้วยเนี่ย แต่รอบมาจัดดีมากเลยนะนะครับเนี่ย
ต้องเช็คหลายอย่างเลย
นะ
ต้องเช็คหลายอย่าง
ต้องดู พวกกองสลุงโซล่ากองอากาศอะไรพวกนี้นะ
ใช่
นะครับให้ดูเครื่อง แต่ใจจริงก็อยากจะยกยกหัวให้ดูแบบยกยากเหลือเกิน
มันยกอย่าง
<laughs> นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากดูแบบพวกพวกตัวเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยวเอ่อ add ไลน์แล้วกันเนาะถ่ายถ่ายรูปส่งคลิปไลน์ในไลน์ให้แล้วกันนะคะไลน์ก็จะเป็นไลน์
ครับผม
ไอ ดี ค่ะ ตัวแอดหนึ่งแปดเจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นะคะ
อ่านี่ถังถังน้ำมันเดิมนะ อ่าสเก็ตเดย์น้ำมันเดิมนะ สองเพายางสภาพดีเลย ลายสีฟ้านะ อืมจะสีสวยเลี่ยมแหละพวกนี้ พูดถึงเลยพวกพวกลงช่วงล่างนี่แน่นอนนะแน่นๆเลย ดูท้ายนะครับ
ก็เป็นหลังเต่าปะ
กระบะ อ่าเป็นหลังเต่านิดนึงนะตัวแม่นะ ดำเตี้ยดำเกษตรนะครับ ด้านท้ายก็คือเก็บสีใหม่ละเก็บสีทำอ่าไฟทงไฟท้ายนะ ราวข้างทำหมดแล้วนะครับ นี่ กระบะสวยนะ ตัวตัวแม่ไม่มีแอนเลยนะ
ไม่มี ไม่มีอะไร
ก็วิ่งการเกษตรเฉพาะนะไม่มีรอยแมคโคร
ใช่ ใช่
สวยเลย พื้นก็สวยนะฝาท้ายก็สวย เนี่ยตัวลูก ตัวลูกสภาพดีเหมือนกันนะ โอ้ซีทีทรัคนะครับ ตัวลูก
ตัวตัวลูกก็เป็นหลังเต่าเหมือนกันนะลูกค้า
ใช่ใช่
ดูจากตรงนี้ได้เลย
พื้นสวยกิ๊บนะ
ไม่มีรั่วไม่มีอะไรเลยนะ
รถวิ่งข้าวเปล่า
ไม่รู้อ่ะวิ่งข้าว
ไปลงสีป่ะเนี่ย นี่พื้นสวยเลย นะ
ข้าวมันสำปะหลังอะไรแบบนี้นะมั้ง
ได้หมดนะตัวนี้ ตัวลูกยาวหกเมตรแปดเลยนะ
ผมไม่แปลกค่ะ
ครับ เพาแปดน็อตนะตัวนี้ ตัวแม่สิบลูกแปด <laughs> นะเพาข้างเป็น
เนี่ยแต่เขาเขามีมีปิดปิดอันเนี้ยตรงนี้ด้วยอ่ะเขาวิ่งอะไร
สามมิตร ปิดกันน้ำออกไง กันน้ำออก กันน้ำรั่วข้าวรั่วพวกนี้มา
ใช่ อืม
เนี่ยตรงเวลาฝาท้ายมันปิดไม่สนิท เออตัวลูกก็เป็นหลังเต่ากันครับ
สภาพพื้นทั้งข้างล่างข้างบนก็ดูดีมากนะคะ
นี่ เนี่ย เอาได้เลยนะครับ
อืม
นี่มีมีมีตัวลูกมี
มีตรงนี้หน่อยหนึ่ง
รอยดันรอยดันหนึ่ง
ไม่เป็นไรลูกค้าอยากให้ทำก็เดี๋ยวเราทำให้ได้นะคะก็
ครับนี่
คันนี้สภาพโดยรวม ถือว่าโอเคเนาะ
ใช่โอเคเดี๋ยวก็เช็คโค้ดพวกเคยไฟคงไฟเครื่องโชว์เลยทำให้แน่นอนพวกนี้
เลยเลย
นะครับนี่
แล้วส่วนใหญ่ถ้าขึ้นแบบนี้เราเข้าศูนย์อย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ศูนย์นะศูนย์อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
มีแค่ตรงนี้
ใช่นะครับยางก็สภาพดีราคานี้นะครับ
ใช่
นี่
ราคาที่แปมแจ้งไปนะคะ เป็นราคาเปิดหน้าร้านนะลูกค้า ถ้าเกิดว่าจะต่อรองราคาอะไรยังไงก็กิ้งกังหาเจทิพย์นะคะ เบอร์เจทิพย์จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้าสี่หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ แล้วก็
แต่ใจใจจริงอยากให้มาลองรถก่อนแล้วค่อยมาคุยราคากันดีกว่า
ใช่ ใช่จริงๆ อยากให้มาลองรถก่อนมากกว่าก่อนที่จะคุยตกลงกันนะคะ หรือแบบลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าเราอะบางทีดูดูแค่คลิปเราอะพี่ปอนเขาก็โอนจองได้เลยไง
อ่า
เพราะว่าเขามั่นใจในตัวเราอยู่แล้วไง
ครับนะ
นี่ล่าสุด อีสามหกคันปีหกสี่ป่ะหกสี่หรือหกห้าที่เราเพิ่งถ่ายไป ลูกค้าเก่า ไม่ดูรถค่ะ
มั่นใจเช็คแชมป์
โอนจอง
โอจองเลย
โอนจองเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ซื้อรถเราไปเหมือนกัน
อ่าก็เหลือแค่นัดวันรับรถแค่นั้นเอง
รอรอไฟแนนซ์รอไฟแนนซ์
นะครับ อ่านะครับนี่ โอ้ข้างข้างนี้ รู้สึก แหนบจะ แหนบหลังรู้สึกว่าจะเท่าไหร่เนี่ยสิบแผ่นไหม ส่วนคันนี้ทำไมแหนบ แหนบเยอะมากเลยนะ ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย สิบสองแผ่นโอ้คันนี้น่าจะเสริมเสริมแหนบมานะ นะคันนี้ไม่ได้เสริมนะ สามหกไม่ได้เสริม แต่นี้น่าจะเสริมมาสิบสองแผ่นเพิ่มมาอีกสองแผ่น รถก็เลยดูแบบ สูงๆเลยนะ นี่มาดู
อ่ะ
ที่สามร้อยสิบบ้างตัวนี้เป็นห้าสูบนะห้าสูบแถวเรียง
ค่ะก็
หายากมากเลยตัวนี้
สำหรับราคา พี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ ราคาเปิดหน้าร้านไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ก็งบเหมือนกันเลยค่ะ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น บาท ลูกค้าเครดิตดีใช้อย่างใช้ตามที่แปมบอกได้เลยเนาะ ส่วนค่างวดที่คิดไว้จะอยู่ตกอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดหกสิบ งวดนั่นเองค่ะ
อืมสามหมื่นเจ็ด
อ่ะ
ต่างกัน
ส่วนน้ำหนัก
น้ำราคาต่างกันประมาณสองแสนนะ
สองแสนส่วนน้ำหนักที่แปมคิดไว้อะบวกบวกไว้มันบรรทุกได้ประมาณ
อ่า
สามสิบ ตันกับหนึ่งร้อย
สามสิบตันหนึ่งร้อยตัวนี้มันเป็นกระบะเหล็กไง
ใช่
อันนี้ไม่ใช่มีเนียมนะเนี่ย
ต่างกันก็ สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบตัน
อ่าสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยอ่ะ
ประมาณสี่ร้อย
มาตีไว้ หัวลายด้วยใครชอบแลบลายแบบนี้นะ บางคนก็ไม่ชอบนะหัวขาวๆเนี่ย
ค่ะ
นี่เห็นไหม
แต่ว่าล็อตนู้นที่เราได้มาห้าหกพวงก็ ลายแบบนี้เนาะ
ตัวนั้นเป็นสามหก
เออ ตัวนั้นเป็นสามหก
สามหกแต่ ลายนิดหน่อยแต่นี่ลายเต็มหัวเลยเนี่ย
ลายเต็มเลย
เต็มกระบุงกระบะไปเลยเนี่ยเห็นไหม บังแดดด้วยเนี่ยเต็มเลย <laughs> สามร้อยสิบเพิ่งมาได้คันคันนี้คันเดียวนะก่อนหน้านั้นก็ไม่มีมา ตกใจนึกว่าได้รถอ่า
สามหกศูนย์ทั้งสองคัน
อ่าตกใจนึกว่าได้สามหกศูนย์สองคันยกหัวขึ้นมาดูอ้าวทำไมมีห้าสูบ <laughs> หายไปสูบหนึ่ง
พอดูหน้าเล่มอีกทีอ้าว มันสามร้อยสิบนี่ไม่ใช่สามหกศูนย์นี่
อ่าสามร้อยสิบ <laughs> เกือบไปแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลายสวยกระบะ
จริงๆ คู่นี้มันก็มาก่อนก่อนปีใหม่แล้วเนาะ เราก็เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเลยไหม
เอาเลยเพราะว่าพี่พ่วงแบบไปแล้ว
อ่าอ่าสตาร์ทหน่อย ห้าสูบมันก็จะติดแบบอ่า ไม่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 เรียบเหมือนกับหกสูบนะ มันก็จะแบบสั่นๆนิดนึง เหมือนกับรถติดไม่เต็มสูบครับ
แต่ข้างในคันนี้สวย
อ่าเดี๋ยวพาไปดูภายในครับ เห็นไหมเสียงเสียงเครื่องมันสั่นๆติดเขกหน่อย เร่งหน่อยดิเร่งหน่อยเร่งหน่อย
ประมาณนี้ ประมาณนี้คร่าวๆดีเท้าดี
ติดเท้าดีไหมติดเท้าดีกว่าสามหกไหม แต่คนขับลองขับดูมามาแล้วนะวัดกับสามหกมาอันนี้ประหยัดกว่าเฉยเลย
ตัวนี้เหรอ
อ่าประหยัดเฉยเลยตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่รถเบาวิ่งออกเกียร์สาม ไม่ค่อยได้นะรู้สึกว่ามันกำลังไม่ได้
ล้างไม่ได้
ต้องออกเกียร์ต่ำลงกว่านั้น มันจะดับ กำลังมันน้อยนะครับ แต่วิ่งไกลๆประหยัดดี นะครับคันนี้ก็ได้ยางคู่หน้าเหมือนกัน นะยางหน้าพี่โต มา ซี พี สิบหก แอล กันนะครับภายใน ยิบเลยกระจกไฟฟ้า
อันนี้ก็สวย
ครับ
ข้างในสวยมากเลย
ดูดิ ภายในสวยนะเบาะแดงด้วย
หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาหุ้มเบาะก็ไม่รู้นะ
อ่าเบาะแดง ลายนี้นึกว่าวอลโว่นะ ภายในก็มีฝาคอนโซลนะด้านบนด้านซ้ายไม่มีมานะครับ อืม เกียร์ธรรมดานะตำแหน่งเกียร์หายไปแล้ว อย่างนี้เลขไมล์ก็คันนี้ไฟเครื่องก็โชว์กันนะ
ล้านหนึ่งแสนเท่าไหร่
ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะคันนี้วิ่งเยอะกว่าด้วย นะ นะครับ โอ้ฝีเท้าดีนะ เกียร์ เอาง่ายนะ เกียร์โลไฮ
อ่าไหนๆก็ยกน้ำเลยไหมล่ะพี่อ่ะ
อายกดำอะไรก็ได้
มา
อ่ะเดี๋ยวยกดำให้ดูนะ ตั้งแต่ถูกต้องเลย
ก็นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดเนาะที่หารถพ่วงดัมนะคะข้อเกษตรอยู่นะคะ ก็ตอนนี้เราที่แบบมีแบบพร้อมขายเลยก็จะมี พี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ พี สามร้อยหกสิบแรงเป็นตัว SCANIA ทั้งคู่เลยนะคะ ราคาที่เปิดหน้าร้านไว้นะคะ ถ้าเป็นตัว พี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ล้านหกห้านะคะ ลูกค้า ส่วนถ้าเป็นตัว พี สาม สามหกศูนย์ จะอยู่ที่ล้านแปดห้านั่นเองนะคะ งบในการออกก็จะอยู่ที่ สามแสน บาทถึง สามแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่เครดิตลูกค้านะคะ อ่ะ
นะ มาดู ใต้ดำกันบ้าง
โอเค
อย่างที่ว่าครับคันนี้กระบะเป็นรั้วข้างเป็นเหล็กนะฝาข้างเป็นเหล็กนะน้ำหนักก็เลย หนักกว่านิดนึงนะครับ ดูดิช่วงล่างคัสซี เลี่ยมไหมนะไม้นี่เปลี่ยนใหม่หรือเปล่ารู้สึกว่าจะใหม่มากเลยนะ
เพิ่งเปลี่ยนเราเราไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ เกียร์ธรรมดาไม่ไม่มากับรถเลยนะ
มันมากับรถเนาะ
ใช่ครับ พื้นนั่นใต้ท้องดำนะ นะ สวยไหม
เป็นหลังเต่า
อ่าใช่แต่ตัวนี้เป็นหลังเต่าเหมือนกันนะ
อู่นี้เขาทำหลังเต่า
มันเตี้ยไงเห็นไหมแค่สี่เหลี่ยมเตี้ยมันมันแคบ อ่า
อ๋อ ก็เลยทำแบบนี้
ใช่ ตรงอ่าไงไอ้เกษตรไง ต้องเป็นแบบนี้ อ่า สี่เหลี่ยมกิ๊บเลยยางดีด้วย
ยังดีมากเลยอะ
อืม
คือเราเรามาเราจับเราจับแค่เปลี่ยนคู่หน้าเนาะที่เหลือมันก็จะเป็นยางสภาพดีหมดเลยมาเนาะ
ระบบไฟเปลี่ยนใหม่ละ ใช่ครับ อ่า ฝาท้ายก็ทำสีใหม่ด้วยนะเนี่ยท้ายทำใหม่หมดเลยนะ สามเหลี่ยมก็เก็บสีใหม่ด้วย นะ ให้ดูเลย ไฟท้ายเปลี่ยนมาใหม่แล้วเนี่ยไฟทรงสามมิตรใส่แล้วสวยดีอ่ะ เห็นไหมนี่ของกระบะสวยนะมีตะแกรงปลูกด้วยภายใน ก็ใส่แค่ ฝาบนนะฝาข้างนั่นฝาท้ายเนี่ย ก็เต็มมันเนี่ยตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็ราคานี้เราไม่ได้รวมใส่ตรงนี้ให้เนาะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เราใส่ให้ด้วยก็เดี๋ยวมาคุยราคากันเพิ่มเติมเอาแล้วกันเนาะ
ครับผม คันนี้ก็ตัวลูกก็เป็นแปดน็อตเหมือนกันนะ แม่น่าจะทำมาทีน่าจะเป็นสิบน็อตเท่ากับตัวแม่นะ
ใช่ไหม อืม
เวลาจะเปลี่ยนกระทะล้อเปลี่ยนยางกันสลับกันน่าจับใส่ได้เลย
ใช่ มันจะได้สลับกันได้
อ่าเห็นไหมเป็นแปดน็อตหมดเลยแต่ สามมิตรเพลาใหญ่มากตัวนี้ นี่ตัวลูกครับ ตัวลูกก็ทำสีมาใหม่เหมือนกันนะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเป็นเป็นคันลายๆนี่คือพี่ทำด้านท้ายหมดเลยใช่ไหม
ทำลายท้ายส่วนมาก
ว่าท้ายมันมาไม่ค่อยสวยเนาะ
เหลือ ใช่ก็เหลือแค่ทำพวกแผงหน้าพวกนี้ว่ากันอีกที นะครับ
ถามว่าถามว่าลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากอยากให้ทำทั้งลูกอยากทำได้ไหม
ได้ไม่ยาก
เดี๋ยวเรามาตีราคาอีก
ใช่มาตีราคากันหน้างานจะเอาแบบสีแบบไหนพวกนี้
อีกทีนึงแล้วกันเนาะ ได้แต่ว่าก็คือเราทำให้แล้วด้านท้าย
นะครับ ครับผมเนี่ยไฟท้ายก็ทำมาแล้วนะ ไฟท้ายตัวลูกเป็นไฟธรรมดานะไฟ จี ซี ผมโคตรล้อก็ทำให้ใหม่นะครับ ไฟไอฟิล์มเดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีนะครับ
ใช่
น้ำมันน้ำมันเครื่องของเหลวมาเช็คกันอีกทีนะก่อนออก
ใช่
นะครับ น้ำหนักตัวลูก
อ่ะหนูบอกรวมไปแล้ว
แม่บอกนะบอกกันนะ
หนูบอกไปแล้วหนูบอกน้ำหนักบรรทุกรวมไปเลย
นะ อ่าความยาวความสูงก็เท่ากันเลยทั้งสองคัน
เออไม่เท่าตัวนู้นจะสูงกว่ายี่สิบเซนตัวนี้จะจะสูงเอ่อสองเมตรตัวตัวนู้นจะอยู่สองเมตรยี่
อ๋อ สองเมตร อ๋อตัวนี้สูงกว่าสองเมตร อืมต่างกันตัวนี้สองเมตรนะ
ใช่
เตี้ยกว่า
เทียบกว่าน้อยนึง
นะครับ สีเลี่ยมกริบเลยนะ ซีดีไม่แทบจะไปกินมันไม่ได้นะพวกแท็กซี่พวกรถยุโรปเนี่ย ยากมากเลยนะต้องผ่านสีมันให้ได้นะ
สีมันหนามากเลยนะ
ซองหนึ่งซองแหนบนะ เปิดคลิปนะครับ ด้านหลังก็ แก้ได้นะด้านหลังเป็นขาวมีขาวอยู่แต่แรกถ้าทำสีใหม่ก็มีแค่พวกนี้ ยากตัวนี้ถ้าอยากได้สีเดิมนะลูกค้านะครับ
สีเดิมคือสีขาวใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับ นี่คันนี้ก็
อ่ะ
เลือกเอาถ้าส่วนมาก ในใจจริงๆผมอยากนั่นแหละเล่นสามหกไปเลย
ใช่
อะไรน่าจะหาง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
หาง่ายแรงม้าเยอะกว่านะครับ
ก็มันเป็นเกียร์
เกียร์เกียร์ออโต้ด้วยกิ่งออโต้ด้วยเป็นเกียร์ออปติคูดด้วยนะครับ
อ่า
ขับสบายน้ำหนักก็เบาด้วยนะครับให้เลือกเอา
ใช่แล้วบรรทุกบรรทุกบรรทุกน้ำหนักได้เยอะอ่า
ใช่ครับราคาก็
ต่างกันนิดหน่อย
ครับเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีก็ได้
ใช่
ราคาอาจจะลดลง
ใช่
กว่านี้ก็ได้นะครับ
ใช่ก็นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่เนาะณตอนนี้นะคะเรามีอยู่สองพ่วงด้วยกันนะคะก็จะมีเป็น พี สามหกศูนย์ แล้วก็จะเป็น พี สามหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะราคาที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะลูกค้าสามารถต่อรองได้หน้าร้านเท่านั้นเลยนะคะหรือถ้าแบบอยากจบกลางอากาศก็
ใช่ครับ
กิ้งกลางหาเจทิปนะคะเจทิปก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่หรือว่าเบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปดค่ะหรือว่าอยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมส่งค่างวดเท่าไหร่ถ้าอยากดาวเพิ่มหรือถ้าแบบเอ่ออยากจะฟังเสียงเครื่องจริงจังแบบ
ยกหัว
นานๆยกหัวถ่ายรูปคงรูปเครื่อง
อ่าเครื่อง
add ไลน์มาได้เลยค่ะไลน์จะเป็นไลน์ ไอ ดี นะคะตัว แอท หนึ่งแปดเจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นั่นเองนะคะจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับ
ประมาณนี้
มีพ่วงไหมลูกเข้ามาใหม่นะเวล
ใช่เหมือนจะมีเข้ามานะคะลูกค้าท่านใดหาอยู่ถ้ายังไม่ สุดกับสองคันนี้เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ
เป็นรถญี่ปุ่นนั่นเองเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ